สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม SausageMan ราคาถูก ตอนนี้ทาง Top Up Gamer ได้มีบริการเติมเกม SausageMan แล้วนะครับ ใช้เพียงเลข ไอ ดี ในการเติมหลังจากนั้นนะครับ รอเพียง ห้าถึงสิบ นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้บัตร Razer แท้ทุกใบนะครับ ไม่มีโดนแบนปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ และทางร้าน Top Up Gamer นะครับ ได้มีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมายนะครับ เช่น อาร์ โอ วี Free Fire Hearthstone Pubg Mobile Legends of Runeterra LOL Wild Rift เพียงคุณแอดไลน์ไปที่ แอท Top Up Gamer นะครับ อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะครับ ไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะ เติมถูกเติมเร็วเติมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้อง Top Up Gamer ครับ อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะครับ
โอ้โห
โอ้สองตี้สามตี้
โอ้โห
โอ้เลี้ยวเหอะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
หาย
โอ้โหสี่ตี้โชคดีเจอกัน
เลี้ยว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  โอ้ตาแรกก็แชมป์เลยตาสองมารับน้องเลยใจเย็นทุกคน
โอ้โห โอ้ยมึงเยอะเกิน อ่ะพี่เอกหลุด
มาอยู่ตรงไหนครับ
น่าจะข้างบนว่ะ
เห็นหรือยังครับ ข้างบนเลยเหรอครับ
มองไม่เห็นเลยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออใช่ครับ
บนนี้เหรอ
ตรงเส้นชุบเลยครับ
Mark. Respawn location.
เส้นชุบครับหลายตัวด้วย
ผมไม่เห็นว่ะมองไม่เห็น ไม่มีสโคป
ก็หามุมใหม่สิครับ
ไม่มันไม่เห็นเลยพี่มันคือมันไม่มี
มึง แล้วแล้วทำไมมึงไม่วิ่งมาเล่นใกล้ๆครับ
นะครับเจอกัน
เออ แค่นั้นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวมันเงียบแล้ววะ
รอก่อนรอก่อนพี่ก้าวพี่เดี๋ยวเพิ่งโผล่นะ
มันเงียบแล้ว
มันกำลังชุบเพื่อนในห้องน้ำเปล่า ลองดูดิ
เอ้ยลงแบงล่างลงแบงล่างแบงล่างมาลงแบงล่าง น็อกหนึ่ง
ตรงไหนวะ
บนเข่ามี ข้างบนนั่นแหละมี แต่พี่ตัวข้างล่างอยู่
ในบ้านก็มีดีว่ะ หมด
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างห้องน้ำบ้านเต็มเลยข้างล่างเต็มเลย
น็อกน็อกน็อก น็อกครับน็อกครับน็อกหนึ่งครับ
มีอีก มีอีกครับ ห้องน้ำเล็กๆอะครับมีครับ นะ
Marking target location.
โดนไปสองนัดครับกำลังวิ่งมาตรงนี้ครับ
Marking target location.
ต้นไม้มาครับ
น็อกหนึ่งครับ
มีแค่ ยู เอ็ม พี ครับยิงใครไม่ได้เลยครับ น็อกครับคุณตี้ครับ
อุ้ย ไปข้างหลังใครอยู่เดินนะอ๋อศพ
มีสโคปเป็นไกลกว่าสามไหมครับ
มันมีปืนไหมครับเนี่ย
มีครับอยากได้อะไรบอกน้องครับ
เฮ้ยเจอแล้ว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 
มีของแต่งไหมครับตัวนั้น เฮ้ยใครยิงวะ
เฮ้ยบนเขาบนเขามีคนยิง
บนเขายิงบนเขายิง
แต่ไม่ได้ยิงเราอ่ะแต่เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยมันลอยอยู่มันลอยอยู่จะลอยเข้าเมืองครับ
ต้นไม้ เฮ้ยหินนี้
Spot an enemy.
โดนหัวนัดหนึ่งครับ โดนหัวนัดหนึ่งครับวิ่งหนีแล้วครับ น็อกหนึ่งครับ โอ้น็อกสองครับ ตีมไปไหนล่ะครับเอ้ยตีไกลๆมีตัวหนึ่งครับ
น็อกครับ
สวยครับอยู่ในเมืองมั้งครับ เอ้ยไม่ใช่ครับ
หมดครับ
หมดครับ
เขาเรียกว่ารีเฟล็กหมอลำครับเอาครับ
เอดับเบิลยู พีครับ พี่ชายสุธิรักผมมีปืนมาให้ครับผมมีปืนมาให้ครับ
เอา เอส เค เอส มาเอาคืนมา
เอาคูณแปดไปด้วยครับ
เอาคาไป
เอ้ย มีเสียงคนขี่หมูมาหาผมครับ
ให้ผมโดนยิงครับ
หน้าผมมีคนครับหน้าผมมีคนครับ
ยิงสิครับ โอ้ยยิงรัวเลยครับ
มีคนครับมีคนครับ
ต้นไม้นี้ครับต้นไม้นี้ครับต้นไม้นี้
บ้านนู้นครับต้นไม้
มีครับ
Marking target location.
โอ้ยไอสัตว์ไอ สัตว์
Is down.
น็อกครับ
เฮ้ยใครยิงผมข้างหลังอ่ะ ใครก็ได้มาชุบทีจะตายแล้วครับ
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้มันมีคนวิ่งไปชิดมึง
ไม่กอซ่ากู
Is eliminated. Please pick up my respawn coin.
ไหนวะ
Thanks.
ตอนวะยังไม่เห็นเลยอะ
ตรงตรงหินตรงหน้าศพไอ้บอสอะมีคน
ผม พี่ยืนอยู่ครับแต่พี่มองไม่เห็นเลยครับ
คนเดียวครับคนเดียวไม่มีคนอื่นครับแม่งคนเดียวเลยครับ
คนอื่นมันอยู่ข้างล่างโอ้ย
น็อกครับตัวไกลน็อกครับ
สุดยอดครับเอาไปสองร้อยแต้ม
มียาไหม
ไปเก็บศพผมเลยครับศพผมยาเยอะแยะ
มียาไหมทิว
ยาเยอะแยะศพผม
จริงปะ
ตรงหินอะ
จริงครับตามสบายครับ
ตรงหิน
เก็บเหรียญไปชุบให้ด้วยครับ
ตรงหินเจ็บแล้วนัดหนึ่งขอนัดเดียว
นั่นแหละครับ
นอกแล้วนอกแล้ว นั่นเก็บของกัน
มองแล้วครับตรงหิน
นี่ไงบอสเดี๋ยวพี่จะเล่นกอซ่าให้ดู
ตีนั้นน่ะน็อกสองคนน่ะบนเขาอะ ไปไหนแล้วอะ
ไม่รู้ครับ
ไปหินเปล่าวะ หินนี้ เปล่าครับแต่น็อกไปสองฮะ
Spotted enemy.
เอ้ยไปไหนล่ะ
เกมนี้เติมหมดไปกี่บาทครับไม่รู้เหมือนกันน้องพี่ไม่เคยนับเลยว่ะ
มันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อน มันชุบเพื่อน
Marking target location.
มันชุบแล้วแหละเพราะว่ายิงน็อกไป
Marking target location.
นั่นแหละ
สอง
ไม่มันชุบมันชุบแบบเกิดเลยอะ
น็อกครับ
ตรงไหน
นั่นแหละครับตัวที่ลอยอะครับ
ไม่ใช่ mark นั้นครับ ไม่ใช่ mark นั้นพี่ทิว
นี่ครับนี่ตรงนี้ครับ
Spotted enemy.
อ๋อ
โผล่แล้วโผล่แล้ว โผล่แล้วโผล่แล้ว
อุ้ย จังหวะ skirt ข้างครับพี่ทิวจังหวะ skirt ข้างครับ skirt skirt ครับ
Is down.
อุ้ยน็อกครับโดนสองลุมหนึ่ง ถอยก่อนครับ พี่เอกชุบหน่อยครับพี่เอกจอดตรงนั้นนะจอดตรงนั้นจอดตรงนั้นไปไหน ข้างล่าง ชุบผมหน่อย ไอทิวระวังโดนลุมนะครับ
สุดยอดครับรีเฟกหมอลำครับข้างหน้าครับสุดยอดครับ
มาดิมาดิมาดิ กอซ่าผมมันของจริงพี่
ข้างหลังบอดมา น่าเกลียดมากเลยครับข้างหลังบอดมาครับพี่เอกครับบอดมาบอดครับพี่
ข้างหลังยิง
บอดมันน่ารำคาญนะครับ
สองตัวสองตัวข้างหน้า
น็อกหนึ่งครับ
หมดไหมครับ
บอดมันมาอะไรเยอะแยะวะครับ
หมดครับ
มียูวีโอนะครับมียูวีโอนะครับ
มาดิครับ ให้ห้า ยู เอฟ โอ เลยครับ
เฮ้ยที่เรือมีคนลง
สุดยอดครับ
ที่เรือมีคนลงเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้กูเห็น skill กิ้งหลุนๆอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอวะหายไปไหนแล้ววะ
เห็นแบบ
อ่าจานเอกเก็บไปแล้วครับ
นี่ไง ไม่ใช่ที่เก็บเก็บตั้งนานแล้วนั่นไง
บนเรือครับระวังบนเรือยิงครับ
บนเรือมี
บนเรือบนเรือครับ
บนเรือยิงครับ
น็อกครับ อื้อหือกูจะบิดตัวไปแล้วเนี่ย
ใจเย็นนะครับพี่เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวสายขาดอีกครั้ง
ไม่มีสโมกอะครับ
ชุบหน่อยทิว ช่วยกันชุบได้ปะ
ชุบอยู่ช่วยชุบอยู่ ต้องออกขวาครับถ้าจะเล่นอย่างนี้ครับเล่นยากครับ
ใช่ครับ
โอ้บนเรือจริงๆด้วยครับ
น็อกครับน็อกครับ
สุดยอดครับ
มาดิครับไหนอะครับมาอีกป่ะครับ อยากเล่นก็ไม่บอกครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับ
โอ้ที่ชุบอยู่กลางวงเลยไอสัตว์
บิน ยู เอฟ โอ แล้วครับมัน
เออขับยู
ยู เอฟ โอ ไปแล้วครับ
ขับยูโอหนีครับ น่าจะหนีมาลงเมืองเนี้ย
เฮ้ยขึ้นไม่ได้เหรอครับอ๋อขึ้นได้ครับ ไหนอะอยู่ไหนอะครับ ไปขวาข้างหลัง ลงหลังเรา
เฮ้ยมันจะชุบ เพื่อนดิทิศนั้นน่ะ
Marking target location.
หนีไปไหนครับ
เออพี่เออพี่พี่เอกวิ่งไปชุบผมได้ปะมันมีที่ชุบอยู่นอกวงอ่ะ
โดนวงตายเหรอครับจะให้วงตายเหรอครับ
เอาก็ตอนนี้วงมันยังไม่มารีบ
สงสัยจะ เฮ้ยมันชุบใครเอ้ยมีมีตี้ใครชุบป่ะ
รีบชุบได้ไง
เฮ้ยมีเก้าคนเนี่ยกลับมามีเก้าคนอีกอะ
ก็ข้างหลังเรา นี่ไงครับที่ผมบอกให้ไปชุบอ่ะมันไม่มีที่ชุบที่อื่นแล้วครับจังหวะนี้
Marking target location.
หน้าพี่ทิว
หน้าคุณน็อก
เวรแล้วครับ
ฝั่งที่ ฝั่งหลังก็แหละฝั่งหลังที่มัน
มันมีคนชุบแล้วครับ
ใช่ฝั่งที่ผม mark อะน่าจะมี
ใช่ครับ
ลูกไอ้นี่ ลูกเอเคจะหมดแล้วอ่ะเหลือแปดสิบนัด
อุ้ยเจ็บครับ
น็อกไหม
มันชุบเพื่อนแล้วครับไม่น็อกครับแต่โคตรเจ็บเลยครับ
เพื่อนมันน่าจะน่าจะอยู่ใต้ตีนพี่ก้าวอะเพื่อนมันอะไม่น่ามีปืนหรือมีวะ
โคตรซากเลยครับไปไหนแล้ววะ
ไอ้เชี่ยมาจะต่อยกูเฉยเลย กูถามจริง
ว้าไปไหนวะ เหลือคนเดียวอยู่ข้างล่างแหละครับตัวนี้ครับเดี๋ยวไปเอาให้ครับอยู่แถวนี้แหละครับ
เหลือตัวเดียวครับ
ไปเขานี้เขาหน้าเขาหน้ากู
สุดยอดครับ
กูถามจริงมันบัวขาวอ่ะ
บัวขาวปอประมุกนะครับ
ไอ้เหี้ยหันหลังไปไม่ก็จะต่อยกูเฉยเลยมันไม่มีปืนเว้ยไม่สาวบัดใส่กูอ่ะ